พี่น้อง ทุกท่านนะครับ วันนี้หมู่เฮาศิลปินล้านนา ผมครูแอ๊ด ภานุทัต อภิชนาธงครับในนามเดอะสล้ออันนี้น้องปฏิญญาตั้งตระกูลน้องอ้อมรัตนังครับหมู่เฮาเป็นศิลปินล้านนาที่พยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานเพลงเมืองเหนือ ให้ เกิดขึ้นในล้านนาเพื่อเป็นการ สร้างสรรค์ผลงานเพื่อกับพี่น้องบ้านเฮาได้ฟังได้อย่างกันได้มีความม่วนงานกัน แต่สืบเนื่องจากตะวานี้วันที่ 6 มีนาคมนะครับ ผมได้สร้างผลงานแล้วก็ได้ เอาลง YouTube ชื่อว่าเพลงสงกรานต์เดอะสล้อกับแอนนาต้าแปรลงภาค 2 นะครับแล้วปรากฏว่า บักกี่ชั่วโมงผ่านมามีบุคคลคนหนึ่ง ใช้ชื่อ ในเฟซว่าเฮาคนเมืองเหนือนะครับ ได้ละเมิด สิทธิ์ของหมู่เฮาก็คือว่าเอาของผมเนี่ยเอาไปก๊อปไปลงไปใน channel ของตัวเอง เพื่อเป็นการสร้างรายได้ ให้กับตัวเอง ผมคิดว่าเป็นการละเมิด ลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่ากว่าศิลปินเขาจะสร้างสรรค์ผลงานมาแต่ละเพลงแต่ละครั้งเนี่ยหนึ่งต้องใช้มันสมองต้องใช้งบประมาณ ต้องใช้แรงกายแรงใจกว่าจะ สร้างผลงานเพลงออกมาสู่สาธารณชนให้คนฟังกันนะครับ แต่ปรากฏว่ามี บุคคลคนหนึ่งหรือว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับ ชุบมือเปิบนำเอาผลงานของเราไปหากิน โดยที่บ่ได้ขออนุญาต ตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะที่หมู่เฮาเป็นศิลปินล้านนา ได้ปรึกษาหารือกันก็ปรากฏว่ามีหลาย ๆ ท่าน ที่นั่งอยู่ในขณะนี้แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้มา ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันก็คือว่า ถูกกระทำเช่นเดียวกันก็คือก๊อปผลงานของตัวเก่า แล้วเอาไปโพสต์ใน channel ของตัวเองเพื่อเป็นการสร้างรายได้ มีผลกระทบก็คือว่า ศิลปินเฮา สร้างผลงานมามี รายได้อยู่2ที่ก็คือ1การอัพลง YouTube เพื่อเป็นการสร้างรายได้ อันที่2ก็คือ การออกงานนะครับไอ้ส่วนที่อัพลง YouTube เพื่อเป็นการสร้างรายได้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนมาก๊อปของเฮาแล้วก็เอาไป เข้า channel ตัวเก่าเวลาคนคลิกดูเนี่ยนะครับ ก็จะไปเข้าของเปิ้นเดี๋ยวผมมาเข้าของเฮาสักกำทำให้เฮาขาด ประโยชน์นะครับ ในข้อนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องขอความเห็นใจพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับมาแจ้งความวันนี้พร้อมกันกับศิลปินหลาย ๆ ท่านนะครับผม
มีคาดว่าใครที่เป็นคนทำเพจนี้ขึ้นมา ได้ทำเว็บตัวนี้ขึ้นมา
เพจนี้ผมพยายามติดต่อประสานงานไปแล้วนะครับ คือโดนบล็อกก็เลยโพสต์เข้าไป ในที่ไหนก็ ที่ในคอมเมนต์นะครับบอกว่าขอพยายามติดต่อกับเปิ้ลฝากเบอร์โทรไว้ให้เปิ้ลติดต่อกลับมากำก็อยากจะได้คุยกันหาจุดที่เราจะเดินทางไปด้วยกันนะครับเปิ้ลอาจจะอยากจะช่วยสนับสนุนเราแต่ว่าอาจจะบอกว่าจะสนับสนุนใด ก็อยากจะคุยกันแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ได้โพสต์ไปแล้วปุ๊บเปิ้ลก็ลบบ้างอย่า แล้วก็ลบ YouTube ของครูแอดแต่ครูแอดได้ capture หน้าที่เปิ้ล ละเมิดไว้แล้วนะครับแล้วก็น้องอ้อมก็มีไอ้น้องปฏิญญาก็มีไอ้น้องมีประมาณกี่เพลงครับ
หลายเพลง
หลายเพลงน้องอ้อมมีกี่เพลง
มีสองสามเพลง
ครับแล้วก็ศิลปินหลายๆท่านที่มาได้มาที่นี่ก็โดนไปเกือบทั้งหมดเลยคือศิลปินล้านนา
คือของคนอื่นที่
รวมแล้วประมาณกี่คนนะครับ
โอ้ถามทุกคนนะมีทุกคนนะไอ้เทิดไทยชัยนิยมเหินฟ้า
ประมาณ
เคโนเนม
โนเนม
โอเคโนนงโนโดนหมด
การันตี
การันตีโดนหมดที่เป็นศิลปินล้านนาครับ
คือของคนอื่นที่เป็นบลบเพราะว่ายังบ่มีใครติดต่อเข้าไปหาเขาแต่ว่ามีของครูแอดเนี่ยติดต่อเข้าไป
ครับ ผมช้ำใจก็คือว่าตะวันนี่ผมก็หาลงได้ตอนเมื่อเช้าอ่ะแล้วปรากฏว่า เมื่อกี้ชั่วโมงมาโดนครอบแล้วอ่ะ
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวอ่ะครับผมก็เลยว่าเอ๊ะเขาจะมีวิธีการยังไงดีที่มาวันนี้เนี่ยเพื่ออย่างครับเพื่อเป็นการบอกให้กับเจ้าของเพจหรือว่าคนที่จะละเมิดลิขสิทธิ์ต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยเพื่อมีความหันใจหันอกหันใจเฮาพ่องแล้วก็เพื่อเป็นบรรทัดฐาน ที่ แหมหน่อยในอนาคตอาจจะมีคนทำอย่างนี้แต่ถ้าวันนี้เรามาเคลื่อนไหววันนี้นะเพื่อเป็นการยืนยัดสิทธิของเรามันก็จะเป็นบรรทัดฐานในการเผยแพร่ผลงานต่อไปในอนาคตครับครับ
เขาว่าบ่ติดต่อกลับมาจะดำเนินการต่ออย่างไรต่อไป
ก็คิดว่าที่จริงมันมี กฎเกณฑ์ของ YouTube อยู่นะครับว่าเขาสามารถคลิกเข้าไปเพื่อหอยเหรอ
ไปร้องเรียน
ที่ไปร้องเรียนที่ YouTube เพื่อเป็นการระงับ
Report
Channel
channel นี้นะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นมูเฮาเขาเนี่ยมูเฮาเขานี่ข้ามบอร์ดในเรื่องของโซเชียลก็คิดว่าคงจะทำได้แต่สมมติว่า เป็นลุงแก้วลุงคำเป็นพ่อบุญศรีรัตนังเป็นลุงใจเป็นอย่างที่เปิ้ล บอกค่อยหูเรื่องหูราวเกี่ยวกับโซเชียลเหรอแต่น้อยถ้าเปิ้ลเกิดโดนละเมิดลักษณะนี้เปิ้ลก็คงจะบ่มีเวลาที่ ไปกด ลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าทำตรงนี้ก่อนดีกว่าเพื่อเป็นบรรทัดฐานต่อไปในอนาคตดีกว่าครับ
แบตผมหมดอ่ะ
มีโลโก้แถมมาด้วยเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีค่าย
มีเปิ้ลเอาของเฮาเปิ้ลเอาของเฮาไปแล้วเปิ้ล
แล้วเอาไปใส่โลโก้ของเปิ้ล
ก็ไปใส่มิบม็อบมิบม็อบ เปิ้ลก็ว่าเฮาเนี่ยมันมางามเปิ้ลก็ไปเนี่ยมันงามเหรือเฮานะครับอันนี้ชื่อเพลงสงกรานต์เดอะสล้อโดนไปตะวานี้นะครับเหมือนเปิ้ลเป็นเจ้าของค่ายเองอ่ะนะเขียนติดอ่ะเฮา คนเมืองเหนืออ่ะ
มี โฆษณาขึ้นเลยเนาะ
มีโฆษณาขึ้นตัว
เดียนะเจ้า
ครับ
มันก็เลยรู้ว่า
ที่จริงในนี่เปิ้ลบอกว่า
เอามา รายได้
อะไรอย่างก็ บ่ได้หวังรายได้บ่ได้หวังอย่างอันนี้ของทวัดเมืองเถินทวัดเมืองเถินของแต้ของเปิ้ลเนี่ย มียอดวิวอยู่ 8,000 แต่ปรากฏว่าของปลอมของเปิ้ลเนี่ยโดนไป6 ล้านวิว เพราะฉะนั้น6 ล้านวิวเนี่ยถ้ามันเปิ้ลคลิกเข้ามาดูของจริงเนี่ย
ประมาณ 20,000
ประมาณ 20,000 บาท
20,000 บาท
เป็นรายได้
เป็นรายได้ที่เจ้าของลิขสิทธิ์จะต้องได้ แต่นี่ไปตกอยู่ที่เปิ้ลเหีย เนี่ยอันนี้ธวัฒน์เมืองเถิน <laughs> แล้วก็มีหลายๆท่าน เนี่ยมีตึง โอ้โดนหมด
เทิดไทยชัยนิยม
เทิดไทยชัยนิยม แล้วก็เพลงแหมหลาย ๆ เพลงที่เป็นศิลปินบ้านเฮานะครับ
เฉพาะของครูแอ๊ดได้โดนมาตั้งใด
แล้วก็ของครูแอ๊ดนี่ที่จริงเพลงที่เป็นเพลงของครูแอ๊ดเนี่ยหลายเพลงมากๆ คนหัวล้านอายามะช้ำรักท่าแพอายามะโดนหมด แต่เพลง ก่อนๆหน้านั้นเป็นบริษัททำ แต่ที่โดนแต่ว่านี่คือครูแอ๊ดเป็นคนลงทุนเอง ก็คือ ก็เลยฮอตหน่อย
โดนลงไปเยอะ
<laughs> ลงไปเยอะแล้ว เนี่ยอันนี้คือเพจของเปิ้ลอ่ะเขา อยากจะให้เป็นบรรทัดฐาน
เนี่ยอย่างที่ถูกต้อง
ครับเนี่ยอย่างที่ถูกต้องที่จริงถ้าเปิ้ลสมมติว่าเปิ้ลโทรศัพท์มาขอแม่ครับผมขอนี่ก็บ่มีปัญหาเขาก็จะเปรียบเสมือนว่าเปิ้ลช่วยสนับสนุนช่วยโปรโมทให้เขาด้วยซ้ำไป แต่ลักษณะนี้นี่คือบ่มีมารยาท
แล้วเบื้องต้นเรารู้จักหรอครับว่าเป็นเพจของใครเป็น
บ้าหูนะพยายามติดต่อ แต่ดูคร่าวๆเนี่ยเป็นคนที่หุ่มเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมเหมือนกัน เพราะว่า โลโก้เป็นหม้อบูรณากตะ แล้วก็หูเรื่องตัวมุงตัวเมืองเลยนะแล้วก็เพลงบางเพลง มันเป็นเพลงที่ยังนิทานเนี่ยเหรอ
นิทานล้านนา
นิทานล้านนาปกติ
มันจะมีคนบางกี่กลุ่มที่สามารถที่จะเอาตัวนี้มาได้
แสดงว่าจะต้องเป็น คนในวงการเนี่ย
อยู่ในนี้แหละ
ครับ
ไม่เป็นภัยอ่ะ
คนโดนเนี่ยมั้ง
จะต้องเป็นวงการเนี่ย
โลโก้ค่าย
ครับไอ้เต้งสวัสดีครับเจอไอ้เต้งเลยเจอไอ้เต้งเลย ไอ้เต้งเลย แนะนำตัวครับผม เป็นศิลปินล้านนาครับมาพร้อมกับอันนี้เราครับ น้อง เป็นศิลปินล้านนา ซึ่งเรื่องว่ามานี่ผมทำผลงานเพลง แล้วก็เอาลงใน YouTube แต่ปรากฏว่า1 ชั่วโมงผ่านมาเนี่ยมีคนละเมิดลิขสิทธิ์ของผมคือก๊อปเอาเพลง ของผมเนี่ยเอาไปเป็น channel ของตัวเก่าเพื่อเป็นการสร้างรายได้การที่ละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็หลังจากนั้นผมได้พยายามติดต่อไปหาเจ้าของเพจเจ้าของอะไรอย่างนี้นะ ก็มีการตอบรับมาแล้วก็ในที่สุดก็ลบไปแต่ว่าเขาได้ capture หน้าเพจไปแล้วแล้วก็ปรึกษากับทางศิลปินหลายๆคนปรากฏว่า บุคคลคนนี้เคยทำผลงานของหมู่เฮาทั้งนั้นเลยเป็นระยะเวลามา1 ปีผ่านมาแล้วนะครับผม แล้วนะแต่ว่านี่ผมเพิ่งลงไปชั่วโมงเดียวแล้วก็ลงไป2 เพลงคือเพลงยัง มีรายละเอียดในนี้ครับผม พอดีมันด่วนเลย เขียนเป็นตัวหนังสือ ก็เลยอยากจะมาขอ ร้องเรียนแล้วก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันเพื่อสืบหาคนกระทำความผิด เอามาพูดคุยกันหรือว่าเอามาดำเนินคดีก็ได้ถ้าสมมติว่ายังไม่สำนึกเพื่อเป็นบรรทัดฐานในการที่หมู่เราจะได้ทำงาน ในต่อไปในอนาคตนะครับ น้องนั่ง
แล้วชื่อเพจเขาว่าไหนนะฮะ
ชื่อเพจคน
ล้านนา
เดี๋ยว
เฮาคนเมืองเหนือ